สวัสดีค่ะ พบกับช่องพรทิพย์ ชาแนล อีกแล้วนะคะ ถ้าคุณคือผู้ที่สนใจในการเลี้ยงไก่ไข่ และกำลังคิดว่าจะเลี้ยงไก่ไข่ มาติดตามชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่คุณจะต้องเตรียม สี่ หัวข้อใหญ่ๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องมีเล้าไก่นะคะ ข้อสองจะต้องมีอาหารเอาเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้มีโปรตีน สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อสาม ที่ใส่น้ำแล้วก็อาหารไก่ ข้อสี่ วิตามินและยาต้องเตรียมไว้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้ามีครบแล้วก็ค้นหาเพจไก่ที่เชื่อถือได้ และสั่งไก่กันเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังจะต้องเตรียมไฟสีส้มนะคะ เป็นไฟไล่ยุง และแสงสีส้มนี้จะทำให้มีผลต่อการไข่ของไก่ด้วยนะคะ จะทำให้ไก่ไข่เร็วขึ้นค่ะ ในช่วงเดือนแรกจะให้ไก่กินแต่หัวอาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ห้ามกินอย่างอื่น เช่น ผักผลไม้ต่างๆ อย่าให้ไก่กินนะคะ แล้วก็อย่าให้ไก่เดินเล่นมาก เพราะว่าจะทำให้ไก่เสียพลังงานโดยใช่เหตุ ทำให้ไก่กินอาหารได้น้อย อาหารไปบำรุงรังไข่ก็จะได้น้อย จะทำให้ไก่ไข่ช้านะคะ ค่ะสำหรับฟาร์มไก่ยิ้มของเรานะคะ ปัจจุบันมีไก่อยู่ สี่ร้อย ตัว ออกไข่ได้วันละ สามร้อยสามสิบ ฟองนะคะ หรือ สิบเอ็ด แผง ก็ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่แผงละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราก็จะมีรายได้เสริมจากฟาร์มไก่ยิ้มอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงไก่ไข่เป็นอาชีพเสริมก็ทดลองทำตามกันได้นะคะ
วันนี้พามาชม พฤติกรรมไก่นะคะ เห็นไก่มีความสุขเราคนเลี้ยงก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ ไก่มีความสุขเป็นไก่อารมณ์ดีเขาก็จะได้ออกไข่ดกให้เรา แม่ไก่ไข่ดก นอกจากดูแลในเรื่องของคอกไก่ก็ยังต้องมาดูแลในเรื่องของอาหารวิตามินนะคะ ต้องไม่ขาดวิตามินนะ เพื่อที่ว่าแม่ไก่เขาจะได้ไข่ให้เราดกๆ แล้วก็ไข่ให้เรานานๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
อาหารหมดเกลี้ยงเลยจ้า ค่อนข้างจะหิวเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปให้ข้าวนู้นกันก่อน ให้ข้าวนู้นต่อ ดูสิ
ถ่ายยังเข้าไม่ได้นะคะ มารุมเต็มเลย สงสัยหิว
แล้วมาแล้ว หิวใหญ่เลย โอเค หิวใหญ่เลยอ่ะ
อ้าวยังเหลืออีกเหรอเนี่ย
ไข่ก็ได้ไข่ เวลาไข่ออกมาจะได้ มีอะไรรองไข่ไข่วันนี้เราได้เก็บไข่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีไข่หลงเหลือเราก็เลยไม่ได้เอาตะกร้ามาเดี๋ยวใส่ถัง เดี๋ยวใส่ถังอาหารไปได้เลย นี่นะคะ เราไม่ได้เอาตะกร้าอาหารเข้ามาก็เลยต้องใส่ถังแบบนี้ ไข่สะอาดนะคะเพราะว่าเราลอง เราปูด้วยฟางไข่ก็จะสะอาดดีนะคะ มาเดี๋ยวเราไปให้ข้าวอื่นกัน
เออ ตอนนี้กำลังเอาอาหารไปให้ไก่กันนะคะ
อาหารไข่เต็มข้อมาแล้วจ้า
มามีเข้าไปมามีเข้าไปเลยนะหนูกลัว
เดี๋ยวให้มันให้มันเข้าที่ก่อนแล้วเราก็
โอเค เพราะเพราะว่ามันจิกอะไก่คอกนี้มันจิก
ไข่เต็มเลย
ไก่คอกนี้มันจิกอะหนูกลัว มันจิกหนูนะแม่ตอนนั้นอะ ไป
ชอบกิน ชอบกินจากถัง ชอบกินจากถังที่เราถือมา มีการ มีการพัง พังที่ใส่อาหารด้วยอ่ะ สงสัยจะหิวจัดวันนี้ มีความโมโหหิว คอกนี้ ไข่ดกมาก ออกไข่ให้เราเยอะมากเลยค่ะ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย นี่ไง แม่ไก่พันไข่ของเรา นี่แม่ไก่ไข่ดก แม่ไก่ไข่ดกไข่ให้เยอะนะ
นี่นะคะคือคุณพ่อของเรา นี่นะคะคุณพ่อเรา คุณพ่อของเราทำอะไรอยู่คะ คุณพ่อกำลังจะฉีดยากันยุงค่ะ คุณพ่อกำลังฉีดยากันยุงค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ให้อาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ อ่า จะเอาไข่ไปเก็บ จะเอาไข่ไปเก็บนะคะ อันนี้เป็นไข่บางส่วนที่เพิ่งเก็บเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าไข่ที่เขาไข่ทั้งหมดก็คือเก็บไปแล้วนะคะ อันนี้เอาไข่ไปเก็บเสร็จแล้วก็จะมาให้น้ำไก่ต่อนะคะ ส่วนอันนี้คุณพ่อยากันยุงนะคะ เพื่อที่ว่ายุงจะไม่ มารบกวนสัตว์เลี้ยงของเรานะคะจะยุงจะได้ไม่มารบกวนไก่ของเรานั่นเอง โอเคค่ะ
เรากลับกันเลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย